อัปเดตความเคลื่อนไหวของสาวๆ Blackpink นะคะ อันนี้ค่ะมาจาก Twitter นะ แอดขออนุญาตเอามาอ่านให้ฟังแล้วกัน เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะ หลังจากที่ Blackpink ถึงนิวยอร์ก พวกเธอค่ะไม่ได้ไปซ้อม performance อะไรนะคะ งานเดียวค่ะที่ดูเหมือนว่าจะไปก็คือไปที่ Pier ห้าสิบเก้า Studio ค่ะ ซึ่งคงจะเอ่อไม่ได้มีการถ่ายทำงานอะไรใหญ่โตนะ เพราะว่าดูจากเมคอัพแล้วก็เสื้อผ้านะคะ อืม แล้วก็อยู่แค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ งานเสร็จค่ะก็มีการแยกย้ายกันไป hang out ในนิวยอร์ก แล้วก็เห็นว่าน้องแชงนะมีไปที่ช็อปของ Tiffany and Co แล้วก็ทางแซงโรรองอีกด้วยค่ะ แล้วก็เห็นมีแวะไปเจอเพื่อนของเธออีกด้วยนะคะ เห็นนั่งคุยกันชิลๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็กลับกันที่พักเนาะพร้อมกันกับพี่จิซูนะ ถึงโรงแรมเนี่ยที่พักก็ประมาณห้าทุ่มกว่าๆค่ะ แต่ว่าทีมของแดนเซอร์นะคะ เห็นว่าซ้อมกันอย่างหนักค่ะ เห็นเขาเนี่ยมาอัปเดตว่าซ้อมจนเกือบจะเป็นลมกันเลยทีเดียว ส่วนใครที่ถามถึง dj งูนะคะ เห็นล่าสุดเนี่ยแกก็มากดไลค์นะให้รูปภาพเซตนี้ของน้องลิซ่าด้วยนะคะ ท่าทางค่ะพักนี้แกก็จะงานแน่นมากๆเนาะ เห็นบินไปบินมาค่ะทัวร์คอนเสิร์ตอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งมาอัปเดตค่ะว่านอนอยู่บนเครื่องบินนะคะ ที่กำลังจะบินไปที่อัมสเตอร์ดัมอยู่เลย แต่ก็มีคนตาดีค่ะ แอบเห็นอยู่เหมือนกันค่ะว่าตอนที่แกเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีการใส่เสื้อนะตัวนี้นะคะ ก็ดูคุ้นๆอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าตอนที่น้องลิซ่าค่ะทำเสื้อมัดย้อมนะแจกนะคะ ตอนที่เธอออกโซโล่ใช่ไหมไม่รู้ว่ามีแบ่งเผื่อไปให้กับ dj งูด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันก็ภาพมันก็ไกลไปเนาะ ก็ยากที่จะตัดสินใจได้นะคะ คุณผู้ชมก็คงจะต้องลองเดากันดูเอาเองแล้วกันค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ สาวๆแบล็คพิงค์ค่ะ มีการออกไปข้างนอก แล้วก็กลับมาเข้าที่พักกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอรายงานกันต่อไปแล้วกันค่ะว่าเออวันนี้พวกเธอไปไหนมาบ้างนะคะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตนะ ความเคลื่อนไหวต่างๆนะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า